สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ บ้านใหม่ของเราตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือเก็บรายละเอียดอีกแบบเล็กๆ น้อยๆ สุดๆ และวันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวช่วยที่หวานคิดว่าเราเนี่ยจะระดมสรรพกำลังจากเด็กๆ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะไปแปะสิ่งนี้ไว้ทุกๆที่ในบ้านที่แปะได้ เพราะตอนนี้ก็คือซีซั่น 4 แล้ว หันซ้ายก็เพื่อนติด หันขวาก็เพื่อนติด ไหนจะสองหน่อที่อยู่ข้างนอกท้องและอีกหนึ่งคนที่อยู่ในท้อง แม่ก็คือรู้สึกว่าไม่ได้ซีซั่นนี้เราต้องรอด ว่าแล้วก็ต้องขอเล่าเลยค่ะว่าแผ่นที่เราจะไปตะลุยแปะตามจุดต่างๆของบ้านเนี่ย ก็คือแผ่นฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย P5 ของ Purelize ค่ะ แต่หลายคนสงสัยว่าแค่ใช้มือแปะก็ฆ่าเชื้อโรคได้เลยจริงหรอ หรือว่าสงสัยว่าการทำงานมันเป็นยังไง มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือเปล่า มาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง เริ่มต้นจากผลการทดสอบการันตีประสิทธิภาพจากสถาบันต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลการทดสอบการฆ่า Human Coronavirus จากห้องปฏิบัติการ ALG Analytical Lab Group สหรัฐอเมริกา การรับรอง FDA องค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาในหมวดเครื่องมือแพทย์ ได้รับ CE Marking จากยุโรปทดสอบการฆ่าเชื้อตามมาตรฐาน ISO 22196 ปี 2011 ผ่านการรับรองความปลอดภัยต่อคนและเด็กเล็กจาก KLC ผ่านการรับรองหลายการทดสอบจาก FITI Testing Research Institute เกาหลี ส่วนกลไกการทำงานของ Purelize P5 Pad ก็คือ เมื่อมีการสัมผัสกับแผ่น P5 ทั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียจะถูกดูดซึมเข้าสู่ภายในทันทีพร้อมกับความชื้นของมือเรา เทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีที่มีการจดสิทธิบัตรครั้งแรกของโลกเลยค่ะ สารต้านไวรัสและแบคทีเรียที่อยู่ภายในหลายชั้นผิวของแผ่น P5 จะทำหน้าที่ทำลายเยื่อหุ้มเซลล์เพื่อฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พื้นผิวของแผ่น P5 จะกำจัดเชื้อไวรัสและพร้อมให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในครั้งถัดไป
นอกจากเทคโนโลยีจะล้ำหน้าแล้วนะคะ แล้วไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วยังสามารถช่วยขจัดกลิ่นแล้วก็ฟอกกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ด้วยค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ มีทั้งหมด 4 แบบ แบบแรกก็คือ ไม่ว่าจะเป็น Purelize P5 Mobile Pad ติดโทรศัพท์มือถือ Purelize P5 Switch Pad ติดสวิตช์ไฟ Purelize P5 Door Pad ที่จับประตูแบบดึง Purelize P5 Door Slide ติดที่กดประตูแบบอัตโนมัติ นอกจากนั้นยังสามารถ customize การใช้งานได้ด้วยตัวเองตามความต้องการในการนำไปติดตามจุดสัมผัสต่างๆ เช่นจุดที่วางของบ่อยๆ เช่นที่วางกุญแจก็ได้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยที่ Shopee Lazada หรือว่า Line My Shop นะคะ หรือว่า Facebook ของ Purelize Official ก็สามารถเข้าไปสั่งได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ฝากให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย